หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ 1-30 นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาละครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำเควสตัว The Hellkiller นะครับหรือว่าตัว Doom นั่นเองนะครับว่าตัว Doom นั้นทำยังไงนะครับก็แน่นอนว่าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอรบกวนกดกันด้วยนะครับสำหรับตัว Doom เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็คือมันจะชื่อว่า Hell เลยนะ Hellkiller นี่เลยนะครับ Hellkiller แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้เป็น shiny นะครับบางคนนะทำเควสแรกปุ๊บเนี่ยแล้วได้ตัวละครมาบางทีอาจจะได้ shiny กันเลยก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้ shiny ผมเศร้ามาก เป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับแล้วก็ combo กับโบลี่ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นธาตุ Unbound ถ้า combo กับโบลี่ก็คือ crit rate แบบสูงมากๆเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆโอเคเดี๋ยวเรามาที่ตัว quest กันเลยดีกว่าว่าทำอะไรนะครับสำหรับตัว Hellkiller เนี่ยมันจะอยู่ในอัปเดต 9 จนถึง 10.5 นั่นเองนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ quest แรกนะครับถ้าเราอยากได้ตัวละครเนี่ยทำยังไงนะครับก็คือให้ตัวละครกีฟิตกด skill 1ทีนะครับแล้วเราก็จะได้ตัวละครนี้มาเลยนะครับโอเคตัวละครกีฟิตหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับฟักคอนนะฟักคอนนี่เลยนะครับนี่ หน้าตาจะเป็นแนวนี้ขออนุญาตกดให้ดูกันบรุ้ง นี่เลยนะครับมันจะมี skill กดนะครับก็คือไอตัว skill นี้นะครับกด skill นี้เสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเข้าโหมด Realm เลยนะครับเป็น Demon Realm อะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่า Equip Moon นี่แหละนะฮะแล้วคราวนี้ก็หลังจากนั้นเราก็ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะครับหรือว่ากดกลับล็อบบี้อะไรก็ได้นะครับเราก็จะได้ตัวละครอย่าง Hellkiller มาคราวนี้ทุกคนก็จะต้องไปลุ้นนะครับว่าได้ตัว shiny ไหมนะครับบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้นะครับถ้าใครไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ามันมี shiny ให้ทุกคนนะครับต่อมาเลยครับ The Hellkiller ใช่ไหม mission 2ให้ทำยังไงให้ทำการฆ่ามอนนะครับที่อยู่ในโดเมนของกีฟีดหรือว่าตัวเมื่อกี้ที่เรากดไปนั่นแหละนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับมันจะมีตัวของปีศาจนะครับเดินออกมายั้วเยี้ยเลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับก็ให้เราเอาตัวละครอะไรก็ได้นะครับที่เรามีนะครับสังหารให้ได้ 1,000 นะครับทุกคนอันนี้นะก็ไม่ว่าจะเป็นตัวละครถ้าผมแนะนำนะ ปล่อยไว้นะครับปล่อยค้าง wave ค้างไว้ กด auto skip wave เนี่ย off ไปนะครับแล้วก็ใช้คังวุยะนะครับอัพประมาณขั้น5นะครับที่มี skill แล้วก็กด nuke ทีเดียวตุ้มให้มันสะสมตัวของปีศาจก่อนนะครับมันจะได้ประมาณทีละ200 200ทำแบบนี้ไป 5 รอบนะครับก็ได้แล้วนะครับหรือว่าใช้ตัวละครอย่าง The King ก็ได้นะครับ The King ก็ได้เพราะว่าตัว The King เนี่ยมันจะไม่โดนกินจากปีศาจนะฮะจริงๆแล้วใช้ตัวละครที่มันเป็น Full LE อ่ะค่อนข้างดีนะครับในการเคลียร์นะฮะคราวนี้ก็ทำไปเรื่อยๆครับ 1,000 ตัวนะครับใช้ตัวละครไอตีก็ได้ก็คือจบนะครับ quest นี้มันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะครับ quest นี้นะครับ 1,000 นะฮะทุกคน ต่อมา quest ที่3นะครับใครนะครับที่อยากได้ shiny นะครับหรือว่าตัวละครแบบมีออร่านะครับก็คืออันเนี้ย nightmare โคตรโคตร nightmare เลยก็คือเราต้องฆ่าปีศาจนะครับทั้งหมด 66,666 ตัวในโดเมนของกีฟีดโดยใช้ skill ของ The Hell Killer หรือว่า Doom นั่นเองนะครับตัว skill ของ Doom เนี่ยถ้าทุกคนไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับคือมันจะทำให้เรานะครับเข้าไปอยู่ในโหมดของ FPS นะครับเอาง่ายๆว่าเราเบียวเป็น Doom เลยถือปืนไล่ยิงปีศาจเลยเราต้องยิงไปทั้งหมด 66,666 ตัว My God คือผมไม่รู้ว่าเขาทำ quest มาให้ใครยิงนะคือมันยากมากเพราะว่าการที่เรากดเข้าไปใน Doom เนี่ยมันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวมันมีเวลาแค่แป๊บเดียวอะแล้วคุณต้องไปยิงทั้งหมด 6,000 เอ้ย 66,666 อะจริงๆมันแค่ 6,000 ก็พอแล้วอะผมว่าไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลยอะก็เลยกลายเป็นว่าการที่เราจะได้ shiny เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับใครที่อยากได้จริงๆอะก็นั่งยิงไว้ครับ 66,666 ถามว่ายิงที่ไหนเอาจริงๆผมว่าใน Infinite น่าจะดีสุดแล้วInfinite แล้วก็เป็นด่านของ Double Dungeon ผมว่าน่าจะโอเคเพราะว่ามันไกลแล้วก็มันกว้างด้วยนะครับDouble Dungeon คืออันนี้นะแล้วก็กดไปเลย ผมว่าอันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับถ้าเรายิงเสร็จปุ๊บแล้วก็กด re ยิงเสร็จปุ๊บแล้วก็กด re แค่นั้นเองนะครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่ระยะเวลามันนานขนาดไหนนะไอตัว skill อาจจะ10วิหรือ20วินะครับในการเข้าอยู่ FPS Mode แต่ยังไงก็ตามครับคือมันก็ยากอยู่ดีแล้วแหละ 60,000 ตัวใครจะไปยิงวะแล้วก็ตัว quest เนี้ยมันทำได้แค่รอบเดียวนะครับฉะนั้นถ้าอยากได้ตัวธรรมดาก็ต้องไปหา trade เอานะครับคนที่ไม่มี shiny อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคอย่างแรกเลยครับเรามาถึงปุ๊บกดโดเมนกีฟิต นี่นะครับ แล้วคราวนี้ทุกคนดูนะครับมันจะมีปีศาจปราดซีนะฮะวิ่งออกมา ตรงนู้นนี่อันนี้เราออกไม่ได้ช่างมันนะครับเราจะรอ คราวนี้ไอปีศาจพวกนี้นะครับเราต้องยิงมัน นี่นะ รอดูนี่มาแล้วเห็นปะปีศาจพวกนี้เดี๋ยวผมจะเปิด unit ที่มันเป็นมีเลือดให้เห็นด้วยนี่ นะครับ เนี่ยแหละนี่แหละที่เราจะต้องฟาร์มนะครับผมก็ปิด auto skip wave นะครับก็คือกดตรงนี้นะครับที่ gameplay นะครับ auto skip wave off ไปเลย แล้วผมก็รอ stack ให้มันเยอะๆก่อน นี่มันจะออกมาเพราะว่าไอตัวกีฟิตเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรแบบยิ่ง wave ไวนะครับมันจะยิ่งเข้าเป็นร่างอื่นไวแต่เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับเราจะยิงนะฮะเราจะยิงถ้าเราจะยิงเราก็กด skill เลยครับมันก็เข้าแล้วครับก็ยิง นี่ฮะ เนี่ยผมก็ต้องยิงไป เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันแป๊บเดียวเอง หมดแหละ แล้วเราก็ต้องทำไงเราก็ต้องขายกีฟีด แล้วเราก็รี แล้วเราทำอย่างเงี้ยวนครับทุกคน นะครับนี่คือวิธีการทำ quest นะครับใครมี trick อะไรแบบไวๆนะครับรบกวนคอมเมนต์ทีนะครับว่าทำยังไงนะฮะแต่ผมนี่มันเรียกได้ว่ามันลำบากอ่ะลำบากมาก 60,000 ตัวผมอยากได้ shiny เพราะว่าตัวละครอวยและตัวละครมันเก่งด้วยนะครับก็ถ้ามี trick อะไรคอมเมนต์เลยนะครับในวิดีโอนี้มีความคิดเห็นยังไงนะครับอย่าลืมที่จะคอมเมนต์แล้วเจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub ด้วยทุกคนนี่คือ quest Doom Slayer ที่เรียกได้ว่าง่ายมากๆแต่ว่าอยากได้ shiny ก็คือทรหดโคตรๆครับผมสวัสดีครับ